สวัสดีครับผม คันนี้มาติดตั้งกับตัวกล่อง Raptor นะครับ เป็นรถคอกนะครับ เนี่ยรถคอก ปรับเสียงหอบไปครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคันนี้มาดูโหมดปิดควันครับคันนี้ ไฮไลท์คือโหมดปิดควันครับคันนี้ลูกค้าต้องการโหมดปิดควันเดี๋ยวมาดูควันเดิมๆนะครับดูควันเดิมๆโอเคพี่เดี๋ยวพี่รบกวน เอาเบิ้ลให้ควันออกก็ได้พี่ให้ควันออก ดูนะครับอันนี้ควันเดิมๆนะครับ โอเคครับอันนี้เป็นโหมดปิดควัน อันนี้เปิดควันอยู่นะครับแต่ผมปิดควันให้ดูนะครับ เนี่ยโหมดปิดควัน อันนี้ผมเซตค่าไว้แล้วครับผม เมื่อกี้ควันดำนะครับ ปิดควันครับผม พี่เหยียบให้สุดเลยครับ ขออีกรอบพี่อีกรอบนึง โอเคครับผม รอบเครื่องฟาดไป 4,000 กว่านะครับผมตั้งไว้ คราวนี้ผมตั้งรอบเครื่องไว้ 4,000 นะครับ 4,000 ควันก็จะมีออกช่วงหัวหัวนะครับ ช่วงปลายๆไม่มีผลครับผม นะฮะใครต้องการโหมดนี้ รับรองครับไม่ผิดหวัง ในราคากระชับมิตรครับผมสนใจสินค้าก็ทักแชทเข้ามาได้ครับ โอเคครับผมคลิปสั้นๆครับ ขอบคุณครับ